Five minutes later.
ผีลูบหัว ผีลูบหัว อืม
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
เขาทำสติกเกอร์อ่ะ ฝึกวาดแอนิเมะเพื่ออีกหน่อยจะไปเป็นนักวาดการ์ตูน
จะวาดการ์ตูนอีกเหรอ
อยากลองทำอ่ะเขาอุตส่าห์ซื้อมา แต่เขาทำไม่เป็นซื้อโปรแกรมมา
YouTube ตัวยังไม่มีเวลาทำให้คนดูเลยทำคลิปอะไรเลยเดี๋ยวจะมาวาดการ์ตูนอนิเมะ
ก็เขาอยากทำอยากทำหลายๆอย่าง เขาอยากเป็นคนแบบ
อ่ะ
ไม่รู้
น้ำเข้าหู
จะนอนยังเนี่ย
ก็อาบน้ำแล้วก็นอนแล้วสิ
ก็นอนนี่
ตัวนั่นแหละ เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
A few minutes later.
พอแล้วบีไปปิดไฟดี
อะ อืม
ตัวไม่ต้องปิดไฟตรงนั้นนะ ตรงทางเดินอ่ะ เขาจะให้กาฟิลมันแบบไปกินข้าว
ให้กาฟิลกินข้าวหรือว่าตัวจะแอบเล่นโทรศัพท์นี่กันแน่
เขาไม่ได้แอบเล่นโทรศัพท์ไปหลับเร็ว
อืมมัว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 กล่อมเขาสิกล่อมเขาหน่อย
ก็ตังค์หน่อย
อืม
ถ้าตัวให้ตังค์เขาตัวจะหลับสบายเลย
ไม่มีตังค์แล้ว
แต่เขานวดให้
ให้ตังค์ตัวนั่นแหละหลับไม่สบาย
เขาจะนวดให้ตัวไงตัวก็จ่ายตังค์ให้เขา มา
อืม
มามามา
นอนนอนแล้ว
มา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 
อ๋อนอนนอนนอนไม่เล่นแล้ว
A few moments later.
มานอนด้วยกัน
นอน
มานี่เร็ว มานอนด้วยกันนี่เร็ว
น้อย เรียกอะไรอะตัว
เรียกวิญญาณ
โอ้ยบ้าพูดไปเลยบ้าๆเนี่ย
หลับแล้วนะ
Five minutes later.
มานอนด้วยกันเร็ว มานอนด้วยกันเร็ว นอนนี้มา นอนนี้มาเร็ว หิวเหรอ
ตัวพูดอะไรอ่ะ ละเมอเหรอ
เขาไม่ได้ละเมอ
อะไรอ่ะแล้วพูดอะไรเนี่ย
เขาคุยกับน้องอยู่
คุยกับนงมาน้องที่ไหน นอนได้แล้ว
ร้อนไหม
โอ้ย
มานี่มา ไม่ต้องกลัว
ตัว
อะไร
นอน
เขาคุยกับน้องอยู่
เสียงดัง
ตัวก็นอนไปดิเขาคุยกับน้องอยู่
ตัวเสียงดังอ่ะ
เขาไม่ได้พูดเสียงดัง มานี่เร็ว นั่งตรงนี้
ตัว ทำอะไรเนี่ย
คุยกับน้อง
น้องอะไรที่ไหนไม่มี นอน
อะไร
ดึกแล้วเนี่ย ใช่ของเล่นที่ไหน
เขาไม่ได้เล่น เขาจะคุยกับน้อง
มานงมาน้องอะไร มานอน
ไม่ต้องกลัวนั่งตรงนี้
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้บอกให้ตัวนั่ง เขาคุยกับน้อง
มานงมาน้องอะไรดึกแล้วเนี่ย เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนี่ย
อะไร
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมันเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
มาเล่นอะไรเนี่ย ตัว มันไม่ใช่ของที่เล่นนะ
ตัวกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
ทำไม
อืม
แล้วทำไม
นี่ทำอะไร
เขาเล่นกับน้องน้องเหงา ตัวดูสีหน้าแววตาน้องดิ
อืม
โห น่าสงสารอะ ไปทำอะไรมา ฮะ เอาเหรอ
ตัว
นั่งนี่นั่งนี่ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะ
มันไม่ใช่ของเล่นนะตัว
เล่นอะไร เขาไม่ได้เล่นคุยกับน้อง
มันเล่นมาทำอะไรตีหนึ่งตีสองเนี่ย
A few moments later.
อย่าไปเล่นตรงนั้น มันอันตราย
พอมาเปิดไฟไว้แล้ว มันเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เปิดอะไรน้องไม่ชอบไฟ น้องชอบความมืด
มาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าออกไปข้างนอก เข้ามา มันเย็นอากาศมันหนาว มานั่งนี่ มานั่งตรงนี้ พี่บอกให้มานั่งตรงนี้
อะไรเนี่ยละเมอหรือเปล่าเนี่ย มาเล่นอะไร
แล้วมือเขาจะลืมตาไหมล่ะ
แล้วมาเล่นอะไรตอนกลางคืนเนี่ย
เขาไม่ได้เล่น เขาคุยกับน้อง เขาเอาน้องมาอยู่ด้วย
มันของ มันของดีเล่นที่ไหนเนี่ย ใครจะเล่นกันตอนกลางคืนเนี่ย โอ้ย
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
แล้วทำอะไร แล้วเป็นอะไร
แล้วตัวทำอะไรล่ะ
กลัวดิ
ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พี่เขากลัว พี่เขากลัว ขึ้นมา
ไม่เข้าใจเลย ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอพอพอ
อะไร
นอน
เขารู้แล้ว เดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อน เดี๋ยวเขาจะนอนแล้ว
มานั่งอะไรที่นี่ล่ะ อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
โอ้โห อะไรเต็มห้องเลยเนี่ย
อะไร
ไม่รู้
น้องนั่งตรงนี้
มีนั่งไม่นั่งไปไปไป
อย่าไปมองพี่อานนท์
ไม่เอาไปไปไป
อย่ามองพี่เขาพี่เขากลัว
มันมาอยู่ทำไมตรงนี้ไป ไปจะนอนคนจะนอน
แล้วทำอะไร
<laughs> ไม่อยู่
แล้วตัวทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรจะนอนแล้วเนี่ยง่วงเนี่ย
น้องมาอยู่ด้วย
ไม่อยู่ไม่ให้อยู่
อะไรนะ
ไม่ให้อยู่
น้องจะบอกไม่ได้คุยกับตัวคุยกับน้อง จะบอกหวยเหรอ
อืม
น้องจะบอกหวย
เอาแม่นแม่น
อะไรนะ อะไรนะ
เอาแม่นแม่นนะ
เจ็ดหนึ่ง
เอาแม่นแม่น
เจ็ดศูนย์
เอาแม่นแม่น <coughs> มันออกไปแล้วป่ะเจ็ดศูนย์เนี่ยออกงวดแล้วแล้วว่าที่สุด
เอาเหรอ <laughs> พี่บอกอย่าไปปีนตรงนั้นลงมา ลงมาเลย
เสียงดัง
ก็น้องไปปีนตรงนั้นอะ What the fuck? อย่าไปอยู่บนนั้นลงมา อย่าไปยืนค้ำหัวพี่เขา
แมวตัวนอนได้ลูก
ใช่ เมื่อกี้อากาศเย็น เมื่อกี้เย็น
นี่ไอเลยเนี่ย
เย็น เห็นไหมอากาศมันเย็นใช่ป่ะ
อืม ทำอะไรเนี่ย
<laughs> อย่าไปนั่งตรงนั้น อย่าไปมองพี่เขาแบบนั้น พี่เขากลัว พี่เขากลัว
มานี่นอนกอดก่อนอยู่ใกล้ๆกันเลย นอนใกล้ๆเขากอดเขาเร็ว ห้ามเล่นอีกนะ พอแล้ว อะไรตัว นอน อะไรเนี่ย นอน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  อย่าทำแบบนี้สิ ตัว
จะคิดว่าเขาเล่นเหรอ
เล่นอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เขาไม่ได้เล่น
ก็ไม่ได้เล่นอะไรล่ะ
เขาไม่ได้เล่น กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้น อืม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 
มาเล่นอะไรมาหลอกเขากลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ตัวไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
ตัวเล่นอะไรไม่รู้
ช่วงนี้ทำไมเขาหลอกตัวไม่เนียนเลยอ่ะ
ไม่รู้
เขาแกล้งตัวไม่เนียนเลยอ่ะช่วงเนี้ย
อืม
ตัวแอบเห็นเขาขำใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาอดขำไม่ได้อ่ะ
ตัวแกล้งเองขำเองนี่นะ
ผีลูบหัว ผีลูบหัวทำไม
เอ้ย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 
เธอ เธอ
อืม
ดูนี่
อะไร เอากล้องมาถ่ายทำไมตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
โอเคนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็แกล้งพี่อานนท์ไม่สำเร็จนะฮะทุกคนปกติก็ไม่ค่อยสำเร็จอยู่แล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าเราทำไม่เนียนไงโอเคใช่ไหมเออเราทำไม่เนียนนะทุกคนเพราะว่าปกติเราก็แกล้งกันบ่อยอยู่แล้วนะทุกคนทั้งหน้ากล้องทั้งหลังกล้องนะฮะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะฮะสำหรับคลิปนี้ปอนกับพี่นนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวงานและสิวไม่ยอมหายนะฮะทุกคนดูโอ้โหเม็ดเริ่มเทิมนะฮะทุกคนโอเคบ๊ายบาย